สายซิ่งอย่างพวกเราอ่ะไม่มีใครมาตามใจหรอกวัยรุ่น มีแต่จ่าเท่านั้นแหละที่ตามจับโอ้โหเจ็บจี๊ด สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวเก่าห้าสิบสามมิลยอดฮิตนะครับผมสเปคยอดฮิตเลยไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับผมตั้งแต่ เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า เลย เป็นชุดสเปคเริ่มต้นที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีมาตลอดเลยนะครับห้าสิบสามมิลวาล์วเดิมเดี๋ยวมาดู
เรื่องความขี้โกงของมันก็คืออะไรรู้ป่ะมีสองอย่างหลักๆเลยก็คือมันจะอยู่ที่ สองจุดแปด บาร์แต่รถของ ไอตัว เอส สาม เนี่ยขี้โกงนะมันจะอยู่ที่ สองจุดแปด บาร์ถึงสาม บาร์แน่นอน มันเพิ่มมา ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันเยอะมากนะสำหรับรถเนี่ยมันเยอะมากทำให้กล่องเนี่ยตัดช้าลง กล่องมันมีรอบเพิ่มมาประมาณสามร้อยอ่ะ ลองคิดดูสามร้อยอ่ะมันตัดช้ากว่าสามร้อยมันเยอะมากนะ สามร้อยเนี่ยมันได้ความเร็วของของรถเนี่ย โอ้โหเยอะนะความเร็วของรถนะนะครับสามถึงห้าเนี่ยความเร็วถึงสามถึงห้านี่ทำให้ชนะได้เลย บางอย่างบางคนไม่เข้าใจนะว่าของทำเหมือนเขาจริงแต่ทำไมวิ่งไม่ได้เหมือนเขาอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยว่า รถเราเนี่ยทำเหมือนกันจริงอ่ะแต่ว่าทุกอย่างถ้ามันไม่ลงตัวแล้วอ่ะ นะครับมันวิ่งไม่ได้นะครับจะเอาของของถูกๆมาเทียบกับของช่างที่เขาทำรถ รถแข่งรถบ่อยๆทำรถอะไรเนี้ยมันก็ต่างกันนะครับมันต่างกันเพราะว่าเขามีตัวเลขหมดนะครับราคาของมันก็เป็นเรื่องปกติมาตรฐานอยู่แล้ว
สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวเก่าห้าสิบสามมิลยอดฮิตนะครับผมสเปคยอดฮิตเลยไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับผมตั้งแต่ เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า เลย เป็นชุดสเปคเริ่มต้นที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีมาตลอดเลยนะครับห้าสิบสามมิลวาล์วเดิมเดี๋ยวมาดู guideline ว่าแนวทางการต่อยอดนะครับผมจะเพิ่มใบวาล์วเป็นยี่สิบหก ยี่สิบสองหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับผมหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามได้เลยในชุดเดียวกันเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนและถ้าเป็นรถ เอส สาม นะครับจะใส่แคม เอส สี่ ต้องแปลงอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู guideline แบบครบๆเลยนะครับแบบจบๆเลยแล้วก็ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่ยอดฮิตไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็แล้วแต่นะครับก็เป็นอุปกรณ์การเรียนที่เริ่มต้นนะครับผมสำหรับสายซิ่งเลยว่ามันต้องมีนะครับผม จี พี เอส อ่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับผมถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบอยู่ประมาณนี้อยู่ที่ body รถน้ำหนักคนนะครับยืดอยู่ประมาณนี้นะครับบางคนก็ไล่ จี พี เอส ได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ของชุดนี้ครบเลยน้องคนนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าของมันมีอะไรบ้างนะนะครับชุดนี้อ่าไปที่จันทบุรีนะครับถามปุ๊บโอนปั๊บถามปั๊บปั๊บโอนปุ๊บปุ๊บเลยวัยรุ่นโคตรตึงนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างรายละเอียดของแบบครบๆนะครับผม สายซิ่งอย่างพวกเราอ่ะไม่มีใครมาตามใจหรอกวัยรุ่นมีแต่จ่าเท่านั้นแหละที่ตามจับโอ้โหเจ็บจี๊ด
มาเรามาลุยแบบด่วนๆเลยเพราะรายละเอียดของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวแรกมีความตุกติกและขี้โกงเหลือเกินนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันตุกติกมากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาลุยกันแบบด่วนๆเลยอันนี้จะไป นี่